สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ขนลุก พิ้งกี้เสี่ยงทายมงกุฏให้พี่สาวตุ๊กตาไม้ พร้อมไหว้ขอโชคลาภกำลังโด่งดังใน TikTok เลยทีเดียวสำหรับพี่สาวตุ๊กตาไม้ที่ให้โชค กับหลายคนจนต้องนำของกลับมาถวายตามสัญญา ด้านคนบันเทิงอย่างพิ้งกี้สาวิกา ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้เดินทางมาขอโชคลาภและมาร่วมเสี่ยงทายมงกุฎให้พี่สาวตุ๊กตาไม้ด้วย นาทีนี้เชื่อว่าใครๆก็รู้จักพี่สาวคนสวยต้นไม้ หรือพี่สาวตุ๊กตาไม้ อยู่ใต้ต้นโพเลียบทางด่วนรามอินทราเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของร้านอาหารย่านนั้น โดยก่อนหน้านี้ก็ให้โชคแฟนๆมาแล้วหลายครั้ง งานนี้เลยทำให้ผู้ที่สมหวังกลับมาทำตามสัญญา ส่วนใหญ่คนจะซื้อเครื่องประดับและเสื้อผ้า สีขาวมาถวาย โดยคุณเอก เอกชัย สายสอน เจ้าของร้านอาหารที่เป็นคนเจอพี่สาว ก็ได้ออกมาโพสต์คลิปขณะที่นางเอกสาวพิ้งกี้สาวิกา เดินทางมาหาพี่สาวถึงที่ร้าน โดยพิ้งกี้สาวิกาได้มาช่วยแกะของที่แฟนๆทางบ้านจะส่งมาให้พี่สาวตุ๊กตาไม้ และได้รับหน้าที่ในการเสี่ยงมงกุฎอันใหม่ให้กับพี่สาวได้สวมใส่ด้วย ซึ่งคุณเอกบอกว่าวันนี้น้องสาวคนสวยพิ้งกี้มาเสี่ยงทายมงกุฎให้กับพี่สาวคนสวยของพวกเรา มาลุ้นกันครับว่าพี่สาวจะโดนใจพิ้งกี้หยิบชิ้นไหน #พี่สาวคนสวย นอกจากนั้นในคลิปคุณเอกและพิ้งกี้ยังรู้สึกขนลุกเหมือนสัมผัสได้ว่าพี่สาวจะอยู่ใกล้ๆพวกเขา และโดนใจให้พิ้งกี้เลือกมงกุฎชิ้นหนึ่งมาประดับและพิ้งกี้เองก็ได้ไหว้ขอโชคลาภด้วยเช่นกัน หลายคนไม่ได้เดินทางไปถึงที่ แต่ใช้วิธีดูเลขจากภาพหน้าจอมือถือ และอธิษฐานจิตถึงพี่สาว ก็มีคนถูกหวยเป็นจำนวนมาก หากย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นของตำนานพี่สาวนั้น คุณเอกก็ได้เล่าว่า เธอเป็นเจ้าที่เจ้าทางประจำร้าน และดูแลที่ดินบริเวณนี้มานานแล้ว ช่วงที่กำลังก่อสร้างร้าน ช่างก่อสร้างรวมถึงพนักงานในร้าน ถูกหวยกันอยู่บ่อยๆ จากนั้นเพื่อนของคุณเอกที่มีเซนส์บอกว่า ท่านชอบเสื้อผ้าเครื่องประดับสีขาว และเครื่องสำอาง แต่ท่านไม่อยากให้เรียกเจ้าแม่ เพราะยังไม่แก่ ยังสาวยังสวยและทันสมัย จึงเปลี่ยนมาเรียกว่าพี่สาวคนสวย เรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจที่จะเชื่อหรือไม่ก็ได้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ